ก่อน
ผมเคยจริงจังกับมันมากๆนะพี่อุ๋ยเรื่องเส้นทางธรรมะ
อืม อืม
คือผมถือศีลเลย
อืม
ผมไม่ดื่ม
อืม
สวดมนต์นั่งสมาธิทุกวันเช้าเย็นผมซีเรียสกับมันมากๆขับรถไปผมฟังพระเทศน์
อืม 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 อืม
ผมฟังทั้งพระเทศน์ฟังทั้งแบบประวัติหลวงปู่
ครับ อืม
ต่างๆแต่ตอนนั้นน่ะเหมือนเราไม่พัฒนาแล้วเราก็ทุกข์
อืม
ผมก็พยายามตามหาว่าทำไมทั้งๆที่เราพยายามจะทำดีอะ
อืม
ทำไมเราก็ถึงทุกข์
อืม
ก็หาคำตอบไม่ได้
อืม
ไม่ได้เลยไม่มีความสุขด้วยนะ
อืม อืม
มันเหมือนเราอยู่ในโลกมนุษย์อะแล้วมันถูกแบบกดเอาไว้อะ
อืม อืม
อยู่ดีๆผมก็คิดขึ้นมาได้ว่าโอ้ยนี่มันไม่ใช่ทางสายกลาง
เป็นไปได้ไหมครับว่าเราอาจจะคาดหวังจากสิ่งที่เราทำว่ามันต้องให้ผลอะไรสักอย่างกับชีวิต เช่น ถ้าเราถือศีลเราสวดมนต์เราฟังเทศน์ฟังธรรมแล้ว ชีวิตมันน่าจะปัญหาน้อย ชีวิตมันน่าจะมีความทุกข์น้อย
ด้วยส่วนหนึ่งครับพี่
อ่า
ตอนนั้นก็อาจจะคิดหวังผิดอย่างที่พี่อุ๋ยบอกรู้สึกว่าสภาวะธรรมมันไม่พัฒนามันเหมือนมันหยุดหยุดอยู่แค่นั้น
อืม อืม อืม
เราก็ไม่เข้าใจ
อืม
อืมแต่พอหลุดตรงนั้นก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้ก็ก็เข้าใจมันมากขึ้น
อืม